เอางี้ก่อน
ครับ
เริ่มต้นประเด็นของกฎหมายก่อนว่า กฎหมายที่เกี่ยวข้องในประเด็นนี้คือกฎหมายอะไร
ครับ
ก็คือพรบพรรคการเมืองพระราชบัญญัติประกอบรัฐธรรมนูญว่าด้วยพรรคการเมือง
ครับ
ซึ่งเกิดขึ้นมีมาตั้งแต่ปี 2560 นะครับ แล้วก็มาตราที่สำคัญเนี่ยมี 2 มาตรา
ครับ
มาตราหนึ่งก็คือมาตรา 28 ก่อน 28 คือพรรคการเมืองเนี่ย
ครับ
จะต้องไม่ให้บุคคลภายนอกผู้ใดนะภายนอกซึ่งไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเนี่ยมาครอบงำชี้นำพรรค
ครับ
นี่คือมาตรา 28 แล้วมาตรา 29 คู่กันเนี่ย
ครับ
ก็จะบอกว่าผู้ใดคือคนนอกเนี่ยที่ไปครอบงำพรรคเนี่ยก็จะผิดเหมือนกัน ตอนนี้ 28 ถ้าผิดนะมีการกกต.พิจารณาแล้วว่าผิด
ครับ
อะไรเกิดขึ้น กกต.ก็ต้องส่งเรื่องดังกล่าวไปให้ศาลรัฐธรรมนูญเพื่อยุบพรรคแล้วก็ตัดสิทธิกรรมการบริหารพรรคอันนี้ก็คือมาตรา
ครับ ครับ
28 นะครับ ตอนนี้มาตรา 29 คนที่ทำผู้ใด
ครับ ครับ
นะคือเอกชนใครต่อใครไม่รู้ใครเป็นคนที่ไปครอบงำเขานะครับ
ครับ
ถ้าครอบงำจริงถ้า28ผิดมันก็ต่อ29เลย
ครับ
ตอนนี้29เนี่ยเนื่องจากเป็นคนมันก็ไม่มีพรรคให้ยุบละมันก็เป็นเรื่องโทษทางอาญา
ครับ
นะก็คือจำคุก 5-10 ปี ปรับ 100,000 ถึง 200,000 บาท
ครับ
แล้วก็ตัดสิทธิ์ทางการเมืองตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งเฉยๆเลยนะตัดสิทธิ์สมัครรับเลือกตั้งแปลว่าตลอดไปคือตลอดชีวิต
ครับ อ๋อ
เพราะนั้นก็คือ2มาตรานี้ค่อนข้างจะแรง
ครับ
แล้วก็เราก็พูดตลอดเวลาครับว่า ระมัดระวังนะ
ครับ
พรรคการเมืองต่างๆนะระวังให้ดีนะอย่าให้เกิดภาพแบบนี้นะถ้าเกิดสิ่งนี้เกิดขึ้นแล้วท้ายสุดไปเนี่ยมันไปไกลพอสมควรหนักหนาพอสมควร
โอ้โฮ28กับ 29
แล้วก็ 29 2มาตรา
ถ้าผิด28ยังไงก็ผิด29
แน่นอนแหละครับ
อ้อ
คือ28หรือว่าใคร29เป็นไอ้โม่งเหรอมันก็ต้องมีผู้ใดที่เห็นชัดเจน
<chuckles> ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นผู้ใดที่ถูกอ้างใน28ก็ต้องโดนโทษทางอาญาในมาตรา29
28แค่ตัดสิทธิ์กรรมการบริหารพรรคถึง10ปีถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ใช่ครับใช่ครับ
ครับ
นะฮะซึ่งอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่องรุนแรงร้ายแรงทีเดียวนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นเรื่อง
ครับ
โทษประหารอย่างหนึ่งทางการเมือง
อ้อ ครับ
ดังนั้นเนี่ยพรรคการเมืองทุกพรรคเนี่ยก็พึงระมัดระวังเรื่องพวกนี้นะครับ คือคำว่าคนซึ่ง เป็นคนซึ่งจะมาครอบงำ ไม่สามารถเป็นใครได้บ้างคือถ้าเขาไม่เกี่ยวข้องกับพรรคเลย
ครับ
นะครับไม่ได้เป็นกรรมการบริหารพรรคไม่ได้เป็นสมาชิกพรรคเนี่ยเขาถือว่าเป็นคนนอก
ครับ
นะครับก็ไม่สามารถมายุ่งเกี่ยวได้แต่ถ้ามีความเกี่ยวข้องสักนิดหนึ่งเช่นเป็นสมาชิกพรรคก็ยังพอได้พอไหวเพราะสมาชิกพรรคก็มีส่วนร่วมในการบริหารพรรคได้
อ้อ ครับ ครับเป็นพ่อของหัวหน้าพรรคอะไรแบบนี้ได้ไหมอาจารย์
อันนั้นคือความไม่เกี่ยวข้อง
เออ
นะฮะคือจะบอกว่าเกี่ยวข้องไม่ได้ต้องเกี่ยวข้องในเชิงตัวนักการเมืองตัวพรรคการเมืองไม่ได้เกี่ยวข้องกับตัวนักการเมือง
ครับ อ๋อครับทีมงานเราทำกราฟิกสรุปที่สำนักข่าวอิศราเขาเผยแพร่ในเว็บไซต์นะครับอาจารย์เดี๋ยวอาจจะขึ้นให้ดูหน่อยจะได้เห็น รายละเอียดต่างๆว่ากล่าวถึงอะไรบ้างนะครับ คำร้องนี้นะครับ อาจจะเป็น
เหตุการณ์
อันนี้เหตุการณ์เนาะอาจจะเป็นแผ่นแรกก่อนไหมอาจจะทีมงานเดี๋ยวอาจจะเป็นแผ่นแรกก่อนที่พูดถึงในเรื่องของคำกล่าวอ้างของศาลรัฐธรรมนูญนะครับ ที่ระหว่างคุณทักษิณกับคุณเศรษฐานะครับ
คืออย่างนี้
ครับ
คำร้องดังกล่าวเนี่ยถ้าอ่านละเอียดนะฮะ จะต้องใช้คำ อธิบายว่า คนธรรมดาทั่วไปสามัญ
ครับ
ที่ไม่รู้กฎหมายไม่รู้ประเด็น ทางการเมืองต่างๆเนี่ย
ครับ
จะไม่สามารถเขียนเรียบเรียงได้ขนาดนี้เพราะฉะนั้นเบื้องต้นก็คือว่า มือเขียนไม่ธรรมดา
ครับ
แล้วก็การเขียนข้อความดังกล่าวคำร้องดังกล่าวเนี่ยไม่ได้ใช้เวลาประมาณ2วันเขียนเสร็จแล้วครับ
ครับ
นะฮะให้ผมเขียนขนาดนั้นเนี่ยผมว่าผมขอสัก2สัปดาห์นะ
ครับ
กว่าจะเขียนได้ขนาดนี้นะครับดังนั้นก็ต้อง สันนิษฐานประการที่1ว่าการร้องดังกล่าว
ครับ
มีการเตรียมการ แล้วก็ใช้คนที่มีความรู้ทางด้านกฎหมายจริง
ครับ
นะฮะมาเขียนคำร้อง
ครับ
ตอนนี้ลักษณะของคำร้องที่เขียนออกมาเนี่ย ผมใช้คำว่าเขาฉลาดในการที่จะเลือกหยิบประเด็น
ครับ
มาร้อง
ครับ
นะครับคือถ้าเขาร้องว่าอ้าวพูดง่ายๆคุณทักษิณครอบงำพรรคเพื่อไทยแล้วก็เริ่มต้นใหม่ตั้งแต่ศูนย์นะ
อืม
โอ้โหมันต้องมีการหาหลักฐานมาพิสูจน์ต่างๆแล้วก็ต้องเข้าสู่กระบวนการของกกต.ว่ากกต.จะตั้งกรรมการขึ้นมาไต่สวนข้อเท็จจริงจริงไม่จริงอย่างต่างๆอย่างไรก็ต้องเริ่มจากศูนย์
ครับ ครับ
นะครับแต่ตอนนี้เขาเริ่มจากอะไร เริ่มจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญ
ครับ
นะในกรณีซึ่งให้คุณเศรษฐาพ้นจากตำแหน่ง ดังนั้นเนี่ยพอเริ่มจากจุดนี้ปั๊บเนี่ยมันไม่ใช่ฐานจากศูนย์ละ
ครับ
มันฐานจากการมีอะไรบางอย่างที่เป็นคำวินิจฉัยของศาล แล้วก็พอเป็นคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมันดูมีน้ำหนัก ตรงที่ว่าคำวินิจฉัยดังกล่าวเนี่ยต้องถือว่าผูกพันทุกองค์กร มันก็เลยจะกลายเป็นคล้ายๆกับกรณีของก้าวไกลครับว่า
ครับ
เมื่อก้าวไกลโดนศาลรัฐธรรมนูญวินิจฉัยนะครับในช่วงประมาณปลายเดือนมกราคมใช่ไหมที่บอกว่าก้าวไกลนั้นเนี่ยกระทำการล้มล้างการปกครองเป็นปฏิปักษ์ต่อการปกครองแล้วพอถึงหลังจากที่ศาลชี้ปั๊บเนี่ย
ครับ ครับ
ก็มีการร้องต่อกกต.โดยข้อกล่าวหานี้โดยเอาคำพูดของศาลนี้เนี่ยมาใช้ในการร้อง
ครับ
พอมาร้องกกต.ปั๊บเนี่ยผมเลยบอกว่าจบ
อืม
กกต.เนี่ย
ครับ
ก้าวไม่ออกเลยครับคือเรียกว่าจะหลุดไปซ้ายไปขวาไม่ได้ต้องก้าวไปทางเดียวกัน
คือส่งศาล
ต้องส่งศาลอย่างเดียว
ครับ
เพราะคำวินิจฉัยของศาลชี้แล้ว
ครับ
ว่าล้มล้างศาลชี้แล้วว่าเป็นปฏิปักษ์
ครับ
ดังนั้นคุณเห็นแล้วใช่ไหม คำวินิจฉัยของศาลผูกพันทุกองค์กรใช่ไหมแล้วคุณไม่ส่งศาลเพื่อยุบพรรคได้ยังไงถ้าคุณไม่ส่งคุณก็โดน157นี่คือไฟบังคับของกกต.ว่ายังไงต้องส่งศาลรัฐธรรมนูญอีกรอบหนึ่งเพื่อยุบพรรคนะครับ
อืม ครับ
ตอนนี้ของกรณีเคสนี้ก็ มาทำนองเดียวกัน
อ๋อไม่ได้เริ่มจากศูนย์ที่อาจารย์บอก
ใช่มาทำนองเดียวกัน
มีศาลตั้งต้นมา
ก็คือเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นตัวตั้งต้นนี่ไงศาลบอกว่า
ครับ
คุณเศรษฐาตั้งคุณพิชิตไม่ถูกต้อง
ครับ
แล้วก็บอกว่าในคำวินิจฉัยของศาลเนี่ยได้กล่าวบรรยายถึงเหตุการณ์ต่างๆว่าก่อนจะตั้งคุณพิชิตเนี่ยคุณเศรษฐาไปไหนไปเจอใครเจอคุณทักษิณ3
อา ครับ
ครั้งอะไรยังไงบ้างนะครับเพราะฉะนั้นมันก็คล้ายๆจะบอกกกต.ว่า
ครับ
คุณหลบไม่ได้นะ
อา
คุณจะประเภทมาสอบใหม่ไม่ได้นะเพราะว่าศาลบอกแล้วว่าผิด
ครับ
นะอันเนี้ยลำบากเหมือนกัน
อ๋อคือผมแบ่งแบบนี้อาจารย์แบ่งสักประมาณ3ส่วนเนาะคือส่วนแรกที่บอกว่าเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเนี่ยมาตั้งต้น มันสามารถตีความแบบนั้นได้100%เลยไหมอาจารย์ว่าเขาไม่ได้ตั้งใหม่แหละเขาเอาอันเนี้ยมาแล้วมาตั้งเอาไว้ก่อนว่าศาลท่านบอกว่า ก่อนที่คุณเศรษฐาจะตั้งคุณพิชิตเนี่ยไปไหนมาไหนบ้างถูกไหมครับอาจารย์ครับ
ครับคือฝั่งของกกต.เนี่ยก็ทำได้2อย่างคือพอมีคำร้องปั๊บเนี่ยถ้าจะรูปหัวรูปหาง
ครับ
อ้าวก็มีคำวินิจฉัยของศาลแล้วส่งต่อเลย
<chuckles>
ชงออกเลยเร็วเหมือนกับกรณีก้าวไกลก็ได้
อืม
หรือถ้ากกต.บอกว่ามันยังผูกเรื่องราวดังกล่าวเนี่ยไม่ชัดเจนนักกกต.อาจจะมีการสอบต่อเพิ่มเติมก็ได้
ครับ
อันนี้ทำได้2อย่าง
อ้อ
นะฮะแต่ที่สำคัญคืออะไรฮะ
ครับ
ถ้า หลังจากที่มีการร้องแล้วเนี่ย
ครับ
ในขณะที่มีการร้องก็ดีเนี่ยยังมีพฤติกรรมต่อเนื่อง
อืม
ที่ชี้เห็นถึงการครอบงำพรรค
ครับ
โดยตลอดเวลาต่อเนื่องตลอดเวลาเนี่ยโอ้มันยิ่งเรียกว่าสะสมเพิ่มเติมทับถมกลายเป็นเรื่องซึ่งนี่ไงนี่ไงใช่เลยใช่เลย
ครับ
คุณทักษิณพูดเยอะไป
ครับ
พอพูดเยอะไป พูดก่อนพูดเยอะไปหลายต่อหลายเรื่องเอาง่ายๆเนี่ยยกตัวอย่างเช่นเรื่องการที่จะตั้งใครเป็นรัฐมนตรี
ครับ
คุณทักษิณปฏิเสธคนนามสกุลบางนามสกุลใช่ไหม
อา
น้องชายคนบางคนใช่ไหมแล้วพูดก่อนใช่ไหม
ครับ อืม
แล้วตอนนี้มีข่าวใช่ไหมว่าเอ๊ะคนคนนี้ไม่ได้ใบสมัครใช่ไหมไม่ได้ใบที่จะไปกรอกประวัติ
ไปกรอกครับ
อะไรอย่างนี้เป็นต้น มันสอดคล้องกันพอมันสอดคล้องกันแปลว่าอะไร เอ๊ะคุณพูดแล้วเขาเชื่อพรรคเชื่อพรรคทำตามการตั้งรัฐบาลทำตามนั้นเนี่ยคือสิ่งซึ่งมันก็จะสอดคล้องกัน
ครับ
นะผมถึงบอกว่า ดีที่สุดคือไม่พูด
ครับ
วันนี้ดีแล้วไม่พูดวันนี้ไปเข้าพรรคใช่ไหมใครถามอะไรไม่พูดเลยนะฮะรู้จักเรียนรู้แล้ว
อา มีบรรยากาศเหมือนกันเดี๋ยวคุณผู้ชมและอาจารย์ไปดูพร้อมๆกันหน่อยนักข่าวถามเหมือนกันนะอาจารย์ครับ เป็นบรรยากาศนะครับที่ไปที่ทำการพรรคผมใช้แบบนี้แล้วกัน
ที่ตึกชินวัตร
อาจจะยังไม่เป็นทางการ
3 ใช่ไหม
อาจจะยังไม่เป็นทางการนะ
นะฮะ แล้วก็วันนี้ทุกคนสงบเรียกว่าไม่พูดเลยนะก็คือใครถามอะไรก็ไม่พูดสักอย่างหนึ่ง
ใช่ๆๆๆ ครับ
นะฮะถามคุณทักษิณบอกพูดมากแล้ว
อืม
นะพูดมากแล้ว
ครับ
แล้วก็ถามเรื่องการไปร้องยุบพรรคเพื่อไทยคุณทักษิณก็ตอบไงอย่าไปสนใจเลย
ครับ
นะครับซึ่งผมอยากจะบอกว่า ไม่สนใจไม่ได้
ไม่ได้นะอาจารย์นะ
นะครับไม่สนใจไม่ได้
เดี๋ยวไปฟังเสียงกันก่อนทีมงานครับ
ท่านทักษิณค่ะ
สินคะ
กำลังถามชีวิตส่วนตัว
ท่านทักษิณคะ ท่านทักษิณคะที่อิสลาเขาลงข่าวนี่ท่านได้ดูหรือยังคะว่ามันเท็จจริงยังไงคะเรื่องที่บอกว่ามีคนไปร้อง เกี่ยวกับเรื่องยุบพรรคอะค่ะท่านทักษิณ
ห่วงคุณอิงไหมครับเพราะว่ามีคนไปร้องเยอะครับตอนนี้
อุ้ยหลง โอเคไม่เข้าไม่เข้าไม่เข้า ไม่เข้าครับเดี๋ยวเราเป็นรอย เอามีคน
แม่อาจารย์วันนี้พูดน้อยๆนะ
ครับเห็นไหมแบบเดียวกันเลยก็คือถ้าเป็นเมื่อก่อน
ครับ ครับ
วันก่อนๆเนี่ยก็จะพูดให้สัมภาษณ์เยอะแยะเลย
ครับ
นะถ้าหากว่ากรณีที่ไม่มีเรื่องของการยื่นยุบพรรคเพื่อไทยเนี่ย
ครับ
วันนี้อาจจะได้เห็น vision อีกหลายอย่างอาจจะได้เห็น vision การแก้น้ำท่วมก็ได้นะ
ครับ
รัฐบาลต้องทำนู้นต้องทำนี่นะอะไรอย่างนี้เป็นต้นก็เป็นไปได้นะอาจจะเห็น vision เกี่ยวกับเรื่องการตั้งคณะรัฐมนตรีนะไม่ต้องทำให้เร็วนะต้องตัดสินใจนะไอ้คนที่ประเภทไม่สนใจเราคนที่ไม่ตั้งใจทำงานกับเราอย่าไปเอามันนะอะไรประมาณนี้อาจจะพูดทำนองนี้ออกมาเยอะแยะไปหมดแล้ว
ครับ ถ้าไม่มีเรื่องนี้ถูกไหมอาจารย์
ถ้าไม่มีเรื่องนี้
เพราะปกติที่ผ่านมาเนี่ยตอบคำถามสื่อมวลชนหมดนะอาจารย์และวันศุกร์ที่ผ่านมาก็ไปขึ้นแสดงวิสัยทัศน์
ครับ
เป็นชั่วโมง
ใช่
วันนี้พูดไม่กี่ประโยคอาจารย์เรื่องนี้
ใช่ครับ
ครับ
แสดงว่าเขาคงเห็นว่าเรื่องนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะฮะคือถามว่ามันบานปลายได้ไหมมันบานปลายได้นะครับจะบอกว่าอย่าไปสนใจเลยเนี่ย
ครับ
ในใจคงจะสนใจอยู่พอสมควรนะครับแล้วก็ถึงไม่สนใจผมก็บอกว่าท่านต้องสนใจเรื่องนี้เพราะมันเป็นประเด็นแล้วการคำว่าสนใจเนี่ยไม่ใช่เพียงแค่แก้ต่างสิ่งที่อยู่ในคำร้องแต่จะต้องมีพฤติกรรมจาก
ครับ ครับ
นี้ไปตั้งแต่ตอนนี้จากนี้ไปเนี่ยที่จะไม่เป็นการไปส่งเสริม
ครับ ครับ
นะถือว่าเป็นหลักฐานเพิ่มเติมเข้าไปอีก
อืม
หลักฐานในนั้นก็เยอะแล้ว
ครับ
นะแต่ถ้าความยังมีหลักฐานเพิ่มเติมอีกตั้งครม.เป็นอย่างนี้
ครับ
พรุ่งนี้ไปเชียงราย
อืม
สมมตินะ
ครับ
จะไปเยี่ยมประชาชนที่ประสบปัญหาน้ำท่วม
ครับ
นะสมมติไปถึงมา ผมไม่อยากเห็นภาพนี้เลย นะฮะเพราะนั้นถ้าฟังรายการนี้อย่าให้เห็นภาพนี้เกิดขึ้นพรุ่งนี้นะ
ครับ
ไปถึงปั๊บข้าราชการตั้งแถวรับ
อืม
นะฮะคนของพรรคเพื่อไทยรัฐมนตรีต่างๆมาตั้งแถวรับ นะฮะมีการบรรยายสรุป
อืม
น้ำมาทางนู้นน้ำมาทางนี้ชี้นู่นชี้นี่
ครับ
จะต้องแก้แบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้ทำไมไม่ทำแบบนี้ต้องสร้างฝายตรงนี้ต้องสร้างอะไรตรงนี้อย่างนี้เป็นต้น
อา ครับ
นะฮะแล้วก็ครับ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  เดือดร้อนฮะ
แต่เคยเกิดนะอาจารย์ที่เชียงใหม่ไงเออ
ใช่ ที่ท่านไปไงแล้วก็แบบนี้เลย
ครับ อืม
นะครับใครต่อใครมาตั้งแถวต้อนรับเต็มไปหมด
ครับ
ดังนั้นณวันนี้เนี่ย สิ่งที่จะทำให้มันเรียกว่าลดปัญหาให้น้อยลงได้ก็คือว่า
ครับ
ต้องคิดแหละครับว่าท่านจะวางตัวอย่างไร
ครับ
นะครับให้เรียกว่ารักษาระยะห่างของตัวเอง กับพรรค อย่างวันนี้ไปพรรคก็ไม่ถูกละ
ครับ
นะครับพูดตามตรงนะวันนี้ไปพรรคก็ไม่ถูกละ
ครับ
ความจริงวิธีการที่ดีคือถ้าท่านอยากจะ คุยกับคนภายในพรรคท่านก็วิดีโอคอลมาสิครับ
อืม
นะฮะก็คนอื่นก็ประชุมไปท่านก็วิดีโอคอลมาช่วงวิดีโอคอลมาก็อาจจะสั่งเก็บมือถือหมดเลยก็ได้อะไรอย่างนี้เป็นต้น
อาจารย์ว่าถ้าทำก็ทำลับๆอะไรแบบนี้ใช่ไหมอาจารย์
อะไรอย่างนั้นเป็นต้นนะฮะมาเปิดเผยนะไปที่ทำการพรรคนี้ไม่ถูกแล้ว
ครับ ครับ
มันยิ่งเป็นการ เรียกว่าส่งเสริมยิ่งเป็นการที่ทำให้เหมือนกับหลักฐานต่างๆเนี่ย มันไม่ต้องไปแสวงหา
ครับ
คือให้คนร้องเขาเหนื่อยหน่อย
อืม
ให้กกต.เขาเหนื่อยหน่อยต้องไปแสวงหาข้อเท็จจริงนี่ท่านเล่นชงข้อเท็จจริงให้กับเขาหมด
อ๋อ
นะฮะ
พาไปดูหน่อยที่อาจารย์เตือนเนี่ยเตือนใช่ไหมอาจารย์เตือนก่อนเนาะว่าอย่าไปทำอีกภาพอะไรแบบนั้นพรุ่งนี้ไปที่เชียงรายแต่ไม่แน่ใจทันหรือเปล่าเพราะว่าอย่างคนร้องเขาเนี่ยที่บอกว่ายังไม่รู้ชื่อยังไม่รู้นามสกุลเนี่ยอาจารย์เขาก็เข้าใจว่า มีหลักฐานแล้วก็ไปยื่นให้กกต.เหมือนกันคือทีมงานเราสรุปประเด็นมานะครับเป็นแผ่นที่2นะครับ ว่าพฤติกรรมไหนบ้างพฤติการไหนบ้างที่อาจจะเข้าข่ายว่าครอบงำนะครับเดี๋ยวอาจจะไล่เรียงกันดูแล้วทีมงานลองเอาขึ้นดูหน่อยนะครับ ว่ามีแบบไหนบ้างนี่เขาไล่เป็นวันเลยนะอาจารย์นะตั้งแต่วันที่22สิงหาคมปีที่แล้วนะครับบอกว่าแกนนำพรรคเพื่อไทยเนี่ยไปต้อนรับคุณทักษิณหลังจากที่กลับมายังประเทศไทยนะครับ24กุมภาพันธ์67บอกว่าคุณเศรษฐาเข้าพบคุณทักษิณที่บ้านจันทร์ส่องหล้า14ถึง16มีนาคม2567คุณทักษิณเดินทางไปที่จังหวัดเชียงใหม่คุณเศรษฐาและครม.ก็ไปร่วมรับประทานอาหารเย็นถ้าเราจำกันได้นะคุณผู้ชม26มีนาคม67คุณทักษิณเข้าพรรคและแกนนำพรรคเพื่อไทยก็ไปต้อนรับ26มีนานี่น่าจะเป็นการเข้าพรรคครั้งแรกถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ30มีนาคมคุณทักษิณไปเป็นประธานพิธีพระราชทานเพลิงศพนะครับคุณอนันต์ฉายแสงนะครับพ่อของคุณจตุรนต์ฉายแสงแล้วก็มีบรรดาแกนนำของพรรคเพื่อไทยไปต้อนรับ5เมษายน2567ที่ประชุมใหญ่พรรคเพื่อไทยวันนั้นเขาประชุมกันก็มีการฉายวิดีโอนะครับของคุณทักษิณเป็นการเขาเรียกว่าเป็นคลิปสั้นๆออกมาและในที่ประชุมบอกว่าเป็นการให้โอวาทนะครับอ่ะภาพที่หัวข้อที่7นะครับหัวข้อที่7ดูหน่อยเป็นเรื่องไหน อีกแผ่นครับ นี่นะครับ15เมษายน67แกนนำพรรคเพื่อไทยนะครับรดน้ำขอพรคุณทักษิณเนื่องในเทศกาลสงกรานต์นะครับที่บ้านพักจังหวัดเชียงใหม่16เมษายน67คุณเศรษฐาก็เข้ารดน้ำดำหัวที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอีกนะครับแล้วก็14สิงหาคม67นะครับคุณเศรษฐาพ้นตำแหน่งนายกรัฐมนตรีของพรรคเพื่อไทยและพรรคร่วมก็ไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าอาจารย์บอกว่าไม่ธรรมดาการเขียนคำร้องนี้
คือ1 ถึง 8เนี่ย
ครับ
ในแต่ละเรื่องแต่ละเรื่องนั้นผมยังคิดว่า ยังมีเหตุผลที่จะบอกว่าไม่ได้ครอบงำได้หมด นะครับเพราะว่าก็เป็นเรื่องธรรมดาแล้วก็คนจะไปมาหาสู่กันคนจะไปเยี่ยมกันต้อนรับกันก็ธรรมดาเจ้านายเก่านะครับไม่น่าจะมีปัญหาอะไร
อ๋อ ครับ ครับ
จนกระทั่งข้อ9เนี่ย
ครับ
คือเหตุการณ์ที่มันเริ่มชัดมากขึ้นก็คือเหตุการณ์ที่ว่า ในวันที่7สิงหาคมใช่ไหมครับบ่าย 3:30
ครับ
ศาลตัดสินให้คุณเศรษฐาพ้น
อา ครับ
เย็นนั้นเนี่ยที่บอกว่ารถของหัวหน้าพรรคการเมืองใครต่อใคร
อา ครับ
นะครับไปไล่ชื่อเองนะหัวหน้าพรรคไหนบ้าง
อืมอืมๆ
วิ่งเข้าสู่บ้านจันทร์ส่องหล้า
ครับ
แล้วก็ไปปรึกษาหารือกันแล้วก็มีชื่อของคุณชัยเกษมออกมานะครับ
อา
คือ เบื้องต้นเนี่ย
ครับ
แม้ว่าขณะนี้เนี่ยนายกไม่ได้ชื่อชัยเกษมก็ตามเนี่ย มันก็อาจจะเบานิดหนึ่ง
ครับ
นะครับถ้านายกชื่อชัยเกษมเนี่ยเดือดร้อนแน่นอนเลย
นี่มีแกนนำของพรรคเพื่อไทยบอกว่าถ้าครอบงำจริงๆนายกต้องชื่อชัยเกษมแล้วดิแก้ต่างแบบอาจารย์บอกเลยนะ
ใช่ใช่ก็ฟังผมอะ
ครับ <laughs>
<laughs> นะครับว่าอย่างเงี้ยมันอาจจะเบาลงนิดหนึ่ง
ครับ
แต่กระบวนการของการที่มันเกิดขึ้นแม้ชื่อจะเปลี่ยนก็ตามเนี่ยมันก็ส่งให้เห็นถึงผลแล้วนะครับว่าเขาคือศูนย์กลางแห่งอำนาจที่ว่าใครต่อใครต้องวิ่งเข้าไปนะครับแล้วก็ดีไม่ดีไม่รู้แผนซ้อนแผนหรือเปล่าแกล้งปล่อยชื่ออาจารย์ชัยเกษมเปล่าไม่รู้นะอาจจะต้องไปนำสืบก็ได้นะจริงๆเป็นชื่อ
อืม อืม อ๋อๆๆๆ คุณอุ๊งอิ๊งแต่แรก
ตั้งแต่แรกหรือเปล่าไม่รู้นะ
ครับ
แล้วก็ปล่อยข่าวเป็นชื่อแบบนี้มันก็เป็นไปได้หลายอย่าง
อาๆๆ
ดังนั้นเนี่ยเพียงแค่ภาพของการที่วิ่งเข้าหา
ครับ
นะครับแล้วก็มีข่าวคราวเหมือนกับเป็นการประชุมเพื่อตั้งรัฐบาลที่นี่อย่างนี้เป็นต้นนะฮะ และหลังจากนั้นเนี่ยการให้สัมภาษณ์ของคุณทักษิณที่พูดถึงการที่จะรังเกียจ คนบางคนที่มาเป็นรัฐมนตรีอ้าแขน ฝ่ายบางฝ่ายที่จะเข้ามานะครับอะไรทำนองแบบนี้นะฮะ
ครับ
ประโยคต่างๆเหล่านั้นเนี่ยล้วนแต่เป็นสิ่งซึ่งอาจจะยังไม่อยู่ในคำร้อง
ครับ
แต่สามารถที่จะเอามาประกอบ ในคำร้องดังกล่าวได้
อ๋อ หลังจากเหตุการณ์ที่รถของรัฐมนตรีเพื่อไทยรัฐมนตรีพรรคร่วมวิ่งเข้าบ้านจันทร์ส่องหล้าไปแล้วหลักฐานที่เกิดขึ้นหลังจากวันนั้นก็ยื่นเพิ่มได้
ยื่นเพิ่มได้ครับก็คือเป็นเรื่องของการที่ว่าการพูดถึงว่าจะเอาคนนี้ไม่เอาคนนี้
ครับ
ตระกูลนี้ไม่เอา
อา
นามสกุลนี้ไม่เอาอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับ อา
ถ้าหากว่าสมมตินะครับว่าการตั้งรัฐบาลจากนี้ไปเนี่ยเป๊ะๆตามนี้ทุกอย่างเลยเดือดร้อนเหมือนกัน
ครับ โอ้ เดี๋ยวไปคุยกันนะอาจารย์เดี๋ยวจะมีเขาเรียกว่ารายละเอียดด้วยว่าพรรคพลังประชารัฐมีใครไม่มีใครนะแต่แบบนี้ถามแย้งอาจารย์ได้ไหมว่าเฮ้ย เข้าไปที่บ้านจันทร์ส่องหล้าก็อาจจะไม่ได้เข้าไปหาคุณทักษิณก็ได้
จะไปหาใครอ่ะ
ถ้า อา
<laughs> ไม่ใช่ coffee shop ที่จะเข้าไป
อาๆ
กินเลี้ยงกันที่นั่นไม่ใช่
ไม่มีภาพนี่มีภาพไหมอาจารย์ไม่มีนี่ถ้าผมเป็นทนายของคุณทักษิณ
ไม่รู้ก็คือเป็นเรื่องที่ท่านจะต้องไปแก้ต่างเองว่า
อา ครับ
ในเมื่อสื่อมวลชนรายงานขนาดนี้
อืม
นะครับว่ามีใครต่อใครเข้าไปแล้วก็หลังจากนั้นก็มีผลสรุปของการที่จะมีชื่อนายกคนใหม่ขึ้นมานะครับ
อืม ครับ
มันก็เป็นตัวบ่งบอกละ คือหลักฐานทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่เรื่องที่จะต้องมาเถียงกันในรายการนี้
ครับ
แต่เราก็กำลังจะบอกว่าพฤติกรรมแบบนี้เนี่ยมันสุ่มเสี่ยงที่จะโดนร้องได้
อืม ครับ
นะฮะผมถึงบอกว่าท่านพูดให้น้อยลง
อา
นะครับสัมภาษณ์น้อยลง รักษาระยะห่างของตัวเอง
ครับ
กับตัวนายกรัฐมนตรีกับตัวพรรคเพื่อไทยอะไรที่ดึงตัวเองออกจากสถานการณ์ได้ดึงออกก่อนได้ไหม
ครับ
วันนี้ไม่จำเป็นต้องเข้าตึกชินวัตร3ถ้าอยากให้ความเห็นนู่นโทรศัพท์ทำวิดีโอคอลก็ทำได้ไม่ยากอะไรเลยใช่ไหม
ครับ ครับ
หรือพรุ่งนี้เนี่ยทำไมต้องไปเชียงราย
อืม
นะถ้าไปแล้วอย่าให้เกิดภาพ ไปก็เอาเป็นเหมือนว่าคุณอยากจะไปช่วยคนน้ำท่วม
ครับ
ก็เหมือนกับทีมใครต่อใครอะทีมดาราที่เขาอยากจะช่วยน้ำท่วมก็ไปแบบนั้นเนี่ยเอาของไปแจกอะไรก็แล้วแต่
อืม เดี๋ยวรอดูพรุ่งนี้นะอาจารย์ ครับ
แต่ถ้ากลายเป็นภาพของการที่ว่าตั้งขบวนรอรับต่างๆเนี่ยแล้วก็ไป สั่งการอย่างนู้นอย่างนี้เนี่ย
ครับ
สั่งการแล้วทำไหมต้องทำ
อืม
นะฮะทำไม่ทำเป็นเรื่องอีกอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ครับครับ
ก็คงจะต้องรอดูนะครับว่าท่านจะทำอย่างไรที่จะเดินหน้าให้ตัวเองปลอดภัยและก็พรรคปลอดภัยด้วย
ครับ
นะฮะอย่ามาพูดว่าไม่ต้องสนใจ
อา
นะฮะ
ไม่สนใจไม่ได้
ไม่สนใจไม่ได้ครับเดือดร้อน
ครับ ครับ
ถึงเวลาเดือดร้อนแล้วถ้าไม่ได้เดือดร้อนคนเดียวเนี่ย
ครับ
กรรมการพรรคถูกตัดสิทธิ์อ่ะ
อืม
คนหนึ่งก็เดือดร้อนด้วย
ครับเมื่อสักครู่อาจารย์ทิ้งประเด็นไว้ว่าเหตุการณ์ที่อยู่ข้างหน้า
นะครับ
ท่านต้องถอยห่างตัวเองออกมา ดูแบบเหตุการณ์ไวๆอย่างเช่นการตั้งคณะรัฐมนตรีนะอาจารย์นะ
ใช่ครับ
ล่าสุดเข้าใจว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ยทำหนังสือ ว่าไม่มีชื่อของคุณพัชรวาทได้ยังไง มันก็ไปสอดคล้องไหมอาจารย์ว่าคนในบ้านป่า ก็ทำวุ่นวายอาจจะไม่มีชื่อในครม.อะไรแบบนี้
ใช่ ใช่สอดคล้องกันมากเลย ดังนั้น วิธีการที่จะฉลาดก็คือ
ครับ
ขอโทษครับลืม
อืม
นะครับเดี๋ยวรีบส่งให้
อา
จบ นะครับ
อ้อนี่
เพราะว่าพรรคพลังประชารัฐเนี่ย
ครับ
เขาก็ ค่อนข้างจะเดินเกมเป็น เขาไม่ได้โวยวายมากไปกว่านี้นะเขาไม่ได้โวยวายว่าเนี่ยเป็นการกระทำที่ไม่ถูกขอตัดความสัมพันธ์อะไรก็ว่าไปไม่ได้พูดขนาดนั้นท่านลืม
ครับ ครับ
เขาบอกท่านลืม
ต้องออกลูกว่าลืมเหรออาจารย์
คือพลังประชารัฐก็เป็นคนพูดเองเนี่ยบอกว่าก็วันนั้นโหวตให้39เสียง
ครับ อืม
นะฮะหัวหน้าพรรคไม่ได้ไปโหวตเนื่องจากว่าเขาติดภารกิจสำคัญ
ครับ
ไม่ได้ไม่พอใจไม่ต้องไม่ได้มีอะไรทั้งสิ้น
ครับ
แล้วก็เวลาท่านส่งใบประวัติให้คนใครต่อใครกรอกเนี่ย
ครับ
ท่านส่งไม่ครบนะ
อืม
ขอให้ส่งครบด้วย
อ๋อ
นะฮะเพราะนั้นอย่างหมอพรหมินทร์พูดวันนี้เนี่ย
ครับ ครับ
สงสัยสำนักเลขาเนี่ยเลขาธิการครม.ลืมส่งหรือเปล่า
เออให้ไปถาม
ไปถามเอง
เลขาครม
นะฮะต้องออกลูกนี้แต่ถ้าออกลูกเป็นประเภทว่า
ครับ
ก็ พรรคเพื่อไทย ไม่เอาคนคนนี้ เป็นรัฐมนตรี จบครับ จบคืออะไรฮะสอดคล้องกับการที่คุณทักษิณพูดก่อน
ครับ
แล้วก็กลายเป็นแบบนี้จริงๆ
โอ้โฮ
เพราะนั้นต้องรู้จักอะนะ
ครับ
ไม่รู้ดูรายการแล้วแค่ไหนนะนี่ช่วยชี้แนะชี้ทางต่างๆทั้งหมดแล้วนะต้องออกมาในรูปแบบแบบนี้
<chuckles> ครับ
ก็ส่งไปนะครับส่งใบสมัครส่งอะไรต่างๆเหล่านี้ไป ขอโทษครับนะเป็นความผิดพลาดของเจ้าหน้าที่ธุรการครับเลขาไม่รอบคอบครับอะไรประมาณนี้ด่าเลขาไป
อืม อืม
นะฮะด่าข้าราชการประจำไป
ครับ
นะครับแล้วก็เอาละพอถึงขั้นของการที่จะทูลเกล้าขึ้นไปอันนั้นก็เป็นเรื่องของการเจรจากันอีกทีหนึ่งว่าจะอย่างไร
ครับสมมุติอาจารย์ไม่ได้เป็นแบบที่อาจารย์บอกเลยเชียงรายวันพรุ่งนี้ยังมีข้าราชการมาตั้งแถวต้อนรับมีภาพท่านอดีตนายกทักษิณควรทำแบบนั้นแบบนี้ควรตั้งแบบนู้นแบบนี้ แล้วรายชื่อครม.ไม่มีคุณพัชรวาทจริงๆ เป็นยังไง
ก็จะมีคนเก็บทุกอย่างเป็นหลักฐานประกอบกันไปเรื่อยๆ
ครับ
นะครับซึ่งจะมีมากขึ้นกว่านี้เรื่อยๆหรือแค่ไหนก็ไม่รู้
อืม
มันก็จะเป็นหลักฐานที่มัดแน่นมัดแน่นขึ้นไปเรื่อยๆนะครับ
ครับ มัดไม่หลุดหรือหลุดไหมอาจารย์มันมีข้อที่สามารถดิ้นหลุดได้ไหมสมมุติว่าอ่ะอีกแง่นึงไม่ทำตามแบบที่อาจารย์บอกอาจจะฟังอยู่ก็ได้หรือใครฟังอยู่ก็ได้ทำตามแบบที่อาจารย์บอกว่าพฤติกรรมแบบนั้นไม่มีแล้วถอยห่างออกมาแล้วไปเชียงรายไม่มีคน มาต้อนรับ
คือแม้จากวันนี้ไม่ทำอะไรเลยก็ตามเนี่ยสิ่งที่อยู่ในคำร้อง
ครับ
มันก็อ้างจากคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญมันก็มีน้ำหนักอยู่ในระดับหนึ่งแล้ว
ครับ
เพราะนั้นก็คือ อยู่ในคำร้องก็หนักหนาพอสมควรแล้วล่ะ
อืม
ท่านอย่าเพิ่มสิ่งที่มันหนักเข้าไปเพิ่มมากกว่านั้นสิ
ครับ
ใช้ประโยคนี้แล้วกัน
อา
แก้สิ่งที่อยู่ในคำร้องก่อน
ครับ
นะแล้วก็อย่าเอาของมาเพิ่ม นะครับคือเหมือนกับเราไม่สบายเนี่ยอย่าหาเรื่องต่อ
ครับ
นะฮะประเภทแหมอะไรขาหักแล้วยังไปเล่นกีฬาให้แขนหักต่ออะไรประมาณแบบนั้นนะคือต้องรู้ตัวเองว่าเราไม่อยู่ในฐานะ มากกว่านั้น
ครับ
เอาของที่เป็นคำร้องเดิมเนี่ยให้มันหลุดให้ได้ก่อน นะและอย่าไปสะสมของใหม่เพิ่มเติม
ครับ
นะอะไรต่างๆอย่าไปหาทำ
อา
นะครับ
<chuckles> อาจารย์บอกตั้งแต่ต้นรายการว่าคนเขียนคำร้องเนี่ย
เก่ง
เก่งไม่ธรรมดา
เก่ง
อา
แล้วก็ฉลาด
ครับ
ที่จะหยิบเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญว่านั้นมาเป็นสารตั้งต้น
อืม
นะครับคือถ้าเขาเขียนคำร้องอย่างเอาเหตุการณ์ทั่วๆไปมาเป็นสารตั้งต้นนะ
อืม
มันก็จะไปอยู่ในขั้นกกต.
ครับ
ที่อาจจะยกคำร้องเลยก็ได้
อืม
นะครับคือกกต.อาจจะไต่สวนแล้วไม่มีมูลยกคำร้องเลยก็ได้
อา
แต่พอเอาคำวินิจฉัยของศาลรัฐธรรมนูญเป็นสารตั้งต้นเนี่ย
ครับ
กกต.ต้องชั่งใจละ ว่ามันมีน้ำหนักเพียงพอไหม นะฮะหรือถ้าจะไม่เดินเรื่องต่อจะยกคำร้องกกต.จะหาทางออกอย่างไร
ครับ
จะมีวิธีการในการที่จะทำให้คำร้องดังกล่าวเนี่ย การอ้างคำวินิจฉัยของศาลเนี่ย มันไม่สามารถไปต่อได้อย่างไรกกต.ต้องคิดหนัก
โอ้โอ้โอ้หมายความว่าช่องทางเนี่ยถ้าดูแบบนี้นะอาจารย์คือจากตอนแรกจะไปตั้งใหม่เนี่ยก็ไม่เลยตั้งด้วยจากคำวินิจฉัยของศาลแล้วก็สามารถไปต่อได้เลยถูกไหมอาจารย์ขั้นตอน
คือถ้ากกต.อยากเร็วนะกกต.ก็เตะออกเลย
อา อืม
คำว่าเตะออกคือเตะให้ศาลต่อเลย
ครับ
นะนั่นก็คือเตะให้พ้นตัว
อืม
นะก็คือตัวเองก็ไม่ผิดละไม่โดน157 ก็ส่งศาลและศาลจะไม่ใช่ยังไงก็เรื่องของศาลอีกทีหนึ่ง
อืม อืม
จะไม่ใช่กี่เดือนก็แล้วแต่
ครับ
แต่ถ้ากกต.เนี่ยอาจจะบอกว่าขอดูรายละเอียดก่อนกกต.ก็ต้องดูในเวลาที่เหมาะสมอะไม่ใช่ไปเอาเรื่องไปค้างไว้เป็น6เดือนปีหนึ่งอะไรอย่างนี้เป็นต้น
ครับ
กกต.ก็จะโดนร้องเกี่ยวกับการ157 อะนะละเว้นการปฏิบัติหน้าที่นะครับไม่ดำเนินการเรื่องนี้
ครับ
เขาอุตส่าห์เป็นคำวินิจฉัยของศาลออกมาแล้วเนี่ยคุณยังไม่ทำต่อนะ
อืม
คำวินิจฉัยผูกพันทุกองค์กรนะคุณก็ต้องผูกพันด้วยนะ
ครับ
ก็อาจจะโดนได้
สำนักข่าว Today Make Tomorrow Today.